เรามาตามข่าวสารของวิลฟริดซาฮากันหน่อยนักเตะของคริสตัลพาเลซนะครับเหมือนว่าสิงห์บลูเชลซีอยากจะทำเซอร์ไพรส์อยากจะแย่งตัววิลฟริดซาฮาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แบบฟรีเอเย่นนะครับมาตามกันเลย อันนี้เป็นรายงานข่าวจากเดลิเมลนะครับรายงานบอกว่าสิงห์บลูเชลซีตอนนี้ได้แสดงความสนใจอยากจะแย่งเซ็นฟรีวิลฟริดซาฮาครับปีกทีมชาติไอวอรี่โคสต์ที่กำลังจะหมดสัญญากับคริสตัลพาเลซ ในรายงานบอกว่าเชลซีอยากจะสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการสนใจคว้าตัววิลฟริดซาฮาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ซาฮากำลังจะหมดสัญญาในถิ่นเซลเฮิร์สพาร์คกับคริสตัลพาเลซในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ เชลซีเนี่ยแสดงความสนใจซาฮาแบบจริงจังด้วยนะครับแม้ว่าที่ผ่านมาเสี่ยท็อดด์ โบลี่ประธานของเชลซีได้อนุมัติงบประมาณในการเสริมทัพอย่างดุเดือดเลย ไม่เคยมีข่าวที่ว่าเชลซีอยากจะได้นักเตะแบบฟรีเอเย่นเลยนะครับส่วนทางด้านของคริสตัลพาเลซเองยังคงพยายามอย่างหนักที่จะต่อสัญญาใหม่กับซาฮาออกไปให้ได้ครับจากการเสนอค่าเหนื่อยในสัญญาใหม่ฉบับเนี้ยสูงถึง สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรคริสตัลพาเลซเลยก็ว่าได้ แต่สุดท้ายไม่รู้ว่าอนาคตของวิลฟริดซาฮาจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเขาเนี่ยได้รับความสนใจจากหลายทีมทั่วยุโรปเลยไม่ว่าจะเป็นนาโปลี อินเตอร์มิลาน เอซีมิลาน โอลิมปิกมาร์เซย์เงี้ยและเหมือนว่ามีข้อเสนอสุดหรูครับมาจากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียเหมือนกันแต่ซาฮาไม่มีความคิดที่จะไปเล่นในลีกเดียวกับคริสเตียโนโรนัลโดหากอำลาคริสตัลพาเลซนะครับต้องมาตามแล้วว่าจะย้ายไปทีมไหนหลังจบฤดูกาลนี้หรือว่าจะต่อสัญญาใหม่กับคริสตัลพาเลซออกไปสำหรับวิลฟริดซาฮาครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของนักเตะคนนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับคนโกดดีวัวจัดไปให้วัยรุ่น